สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Supansa Pabpai นักศึกษาชั้นปีที่ 4 หมู่เรียนที่ 61/68 รหัสนักศึกษา 614701136 สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ นักศึกษามีพัฒนาการของสมรรถนะด้านความรู้เรื่องใดบ้าง จากการฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะ คือ มีความรู้เรื่องของเอกสารค่ะ การออกเลขคำสั่ง ออกเลขหนังสือ ส่งหรือหนังสือรับค่ะ หรือการทำเอกสารได้โดยไม่ต้องรอพี่เลี้ยงค่ะ การถ่ายเครื่องถ่ายเอกสาร แบบฟอร์มของการทำบัตรกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ จึงทำให้เรามีความรู้จากตรงนี้มากขึ้นค่ะ นักศึกษามีพัฒนาการของสมรรถนะด้านทักษะเรื่องใดบ้าง จากการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ก็คือเรื่องของการจัดห้องประชุมค่ะ ว่าเราต้องจัดเตรียมของวางไว้ตรงไหนบ้าง แล้วก็ทักษะการพูดคุยกับกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ ทักษะการเข้าหาผู้คน ทักษะการแสดงออก แล้วก็ ทักษะของการใช้เครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ภายในสำนักงานค่ะ นักศึกษามีการพัฒนาสมรรถนะด้านคุณลักษณะเรื่องใดบ้าง จากการฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะ ก็คือ พัฒนาเรื่องความคิดค่ะ ความคิดรอบคอบขึ้น และมีการคิดวิเคราะห์วางแผนก่อนทำงานเสมอเพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาดค่ะ และถ้าหากเกิดความผิดพลาดเราจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ค่ะ และการที่มีจิตใจสาธารณะมากขึ้น โดยการช่วยเหลือผู้อื่นในสำนักงานค่ะ ข้อเสนอเพื่อการพัฒนาเกี่ยวกับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ต่อมหาวิทยาลัยและสาขาวิชาก็คือ อยากให้ฝึกมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าถ้าฝึกมากกว่านี้เราจะสามารถซึมซับและนำองค์ความรู้ที่ได้เกี่ยวกับหน่วยงานไปใช้ในการทำงานจริง หรือว่าต่อยอดในการเรียนต่อค่ะ ข้อเสนอเพื่อการพัฒนาเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมก่อนฝึกประสบการณ์วิชาชีพ และการปฏิบัติตนระหว่างการฝึกให้กับนักศึกษารุ่นน้องค่ะ ก็คืออยากให้น้องๆนะคะ วันแรกเตรียมเอกสารฝึกงานมาให้พร้อม เครื่องแต่งกายหรือว่าสมุดบันทึกค่ะ เตรียมไปให้พร้อมและ ตั้งใจเรียนรู้งานที่พี่เลี้ยงให้งานค่ะ และตั้งใจทำงานทุกงานเพื่อจะได้ นำความรู้ที่ได้จากการฝึกงานนะคะนำไปต่อยอดได้ และเราสามารถนำไปปรับใช้ในการทำงานของเราได้ค่ะ